รู้ไหมครับว่าอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี่แหละที่กำลังค่อยๆทำร้ายอวัยวะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในร่างกายของเราอยู่ แบบเงียบๆเลยนะครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาดูกันว่าศัตรูเงียบทั้ง สี่ ตัวที่ว่าเนี่ยคืออะไรกันแน่ และเราจะปกป้องเครื่องกรองของร่างกายเราได้ยังไง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ ผมมีคำถามให้ลองคิดกันเล่นๆนะครับ ลองนึกภาพอวัยวะที่ทำงานหนักเพื่อเราทุกวัน กรองของเสีย รักษาสมดุลทุกอย่าง แต่กลับไม่เคยส่งสัญญาณเตือนอะไรเลย จนกระทั่งมันเสียหายไปเกือบทั้งหมดแล้ว อวัยวะที่ว่าเนี่ยคืออะไรกัน นี่ไม่ใช่คำถามธรรมดานะครับ เพราะคำตอบของมันคือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย ใช่แล้วครับคำตอบก็คือไตของเรานั่นเอง แล้วตัวเลข เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันน่ากลัวมากนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าไตของเราพังไปแล้วเกือบทั้งหมด ก่อนที่เราจะเริ่มรู้สึกตัวว่ามีอะไรผิดปกติ นี่แหละครับ คือความน่ากลัวของโรคไต เพราะพออาการมันออกแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็มักจะสายเกินแก้ไปแล้ว และไตของเราทำงานยังไง คือข้างในไตแต่ละข้างเนี่ยนะครับ มันจะมีหน่วยกรองเล็กจิ๋วๆเป็นล้านๆหน่วยเลย เรียกว่าหน่วยไตหรือเนฟรอนทำหน้าที่เหมือนทหารที่คอยกรองของเสียออกจากเลือดของเรา แต่ประเด็นสำคัญที่สุดที่ต้องรู้เลยก็คือ หน่วยไตพวกนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้นะครับ นี่คือความจริงที่น่ากลัวเลยครับ ในขณะที่ผิวหนังของเราพอเป็นแผลก็รักษาตัวเองได้ หรือตับก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หน่วยไตของเราถูกทำลายไปแล้ว นั่นคือการสูญเสียแบบถาวรเลยนะครับ ไม่มีวันได้กลับคืนมา คำเปรียบเปรยนี่เห็นภาพชัดมากเลย คือที่คำบางอย่างที่เราทำกันอยู่เป็นประจำทุกวันเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเอาโคลน เอากรวดเทลงไปในเครื่องกรองที่ละเอียดอ่อนที่สุดในร่างกายของเราเลยครับ แล้วไอ้เจ้าโคลนและกรวดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ เรามาเริ่มนับถอยหลังกันเลยดีกว่า จากศัตรูอันดับที่ สี่ ไปจนถึงตัวการที่ร้ายกาจที่สุดกันเลย มาเริ่มที่ศัตรูตัวแรกกันเลย ซึ่งอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เรากินเข้าไป แต่เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำต่างหากนั่นก็คือการใช้ชีวิตแบบนั่งนิ่ง ๆ อยู่กับที่นาน ๆ นั่นเองครับ การนั่งนิ่งเป็นเวลานานๆเนี่ยมันทำให้การไหลเวียนของเลือดในร่างกายเราช้าลงครับ เหมือนกับน้ำในบ่อที่มันนิ่งจนขุ่นไตของเราเนี่ยต้องการเลือดที่ไหลเวียนดีๆ เพื่อรับออกซิเจน และสารอาหาร แล้วก็เพื่อกำจัดของเสียออกไปอย่างมีประสิทธิภาพ พอเลือดมันไหลช้าลง ไตก็เหมือนต้องทำงานหนักขึ้นในสภาวะที่ขาดแคลนครับ แต่ข่าวดีก็คือวิธีแก้เนี่ยมันง่ายมากๆเลยครับ แค่ใช้กฎที่เรียกว่า หกสิบ ต่อ ห้า เท่านั้นเอง ทุกๆ ชั่วโมงที่เรานั่งทำงานเนี่ยนะครับ พอครบชั่วโมงปุ๊บ ก็แค่ลุกขึ้นมาขยับตัวสัก ห้า นาทีพอ จะเดินไปมายืดเส้นยืดสายหรือแค่ย่ำเท้าอยู่กับที่ก็ได้ แค่นี้ก็เหมือนเราได้ปลุกแม่น้ำในร่างกายให้กลับมาไหลเวียนได้ดีอีกครั้งแล้วครับ มาต่อกันที่ศัตรูตัวที่ สาม กันเลยครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ในตู้ยาของแทบจะทุกบ้านเลย แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่ายาแก้ปวดที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยจะกลายมาเป็นภัยคุกคามต่อไตของเราได้ ยาที่ว่านี่ก็คือยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAIDs อย่างพวกไอบูโปรเฟนนะครับ คือยาพวกนี้เนี่ยมันทำงานโดยการทำให้หลอดเลือดหดตัวเพื่อลดการอักเสบ ซึ่งมันก็ได้ผลดีกับอาการปวดนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้หลอดเลือดที่ส่งไปเลี้ยงไตของเราอ่ะหดตัวลงไปด้วยเหมือนกัน การใช้ยาพวกนี้บ่อยๆ ติดต่อกัน ก็เหมือนเราไปเหยียบสายยางที่ส่งเลือดไปเลี้ยงไตทุกวันๆ สุดท้ายเนื้อเยื่อไตก็จะเริ่มขาดเลือดและเสียหายไปอย่างถาวรครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนวทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ ให้เก็บยาพวกนี้ไว้ใช้สำหรับเวลาที่ปวดหนักๆเป็นครั้งคราวเท่านั้น แต่ถ้าเป็นอาการปวดเรื้อรังเนี่ยควรไปปรึกษาคุณหมอ เพื่อหาทางเลือกอื่นที่มันปลอดภัยต่อไตของเราในระยะยาวจะดีกว่าครับ เอาละครับ มาถึงครึ่งทางแล้วกับศัตรูอันดับที่ สอง ตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเดาว่ามันต้องเป็นอันดับหนึ่งแน่ ๆ เลย แต่ความร้ายกาจของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเองนะครับ มันอยู่ที่ว่ามันชอบแอบซ่อนตัวอยู่ต่างหาก เรากำลังพูดถึงโซเดียม หรือก็คือเกลือนั่นแหละครับ แต่เชื่อไหมครับว่าโซเดียมส่วนใหญ่ที่เราได้รับเนี่ยไม่ได้มาจากกระปุกเกลือบนโต๊ะอาหารของเราเลยนะครับ แต่มันแอบซ่อนอยู่ในพวกอาหารแปรรูปต่างๆ ที่เขาเติมเข้าไป เพื่อเพิ่มรสชาติและก็ยืดอายุการเก็บรักษา พอโซเดียมในร่างกายสูงเกินไป ร่างกายก็จะเก็บน้ำไว้มากขึ้น ความดันโลหิตก็เลยสูงขึ้นตามไปด้วย แล้วใครล่ะครับที่ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อรับมือกับความดันนั้น ก็ไตของเรานั่นเอง วิธีป้องกันที่ดีที่สุดเลยก็คือ เราต้องสวมบทเป็นนักสืบฉลากโภชนาการครับ ก่อนจะซื้ออะไรลองพลิกดูฉลากสักนิดหนึ่ง ถ้าเจอว่ามีโซเดียมมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง หน่วยบริโภคเนี่ย วางลงก่อนเลยครับ แล้วลองหันมาใช้เครื่องเทศจากธรรมชาติอย่างพริกไทยออริกาโนหรือผงกระเทียมปรุงรสแทน อร่อยได้เหมือนกัน แถมยังดีต่อไตอย่างเราด้วยนะครับ แล้วแล้วก็มาถึงตัวการที่ร้ายกาจที่สุดครับ ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดโปงนักฆ่าที่ทำลายล้างไตของเราได้รุนแรงที่สุดศัตรูหมายเลขหนึ่ง ในเมื่อไม่ใช่เกลือ แล้วมันคืออะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุหลักของภาวะไตวายทั่วโลก ผมว่าคำตอบนี้อาจจะทำให้หลายคนคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ใช่แล้วครับศัตรูหมายเลขหนึ่งที่ร้ายกาจที่สุดก็คือน้ำตาลนั่นเอง แล้วก็ไม่ใช่แค่น้ำตาลนะครับ แต่ยังรวมไปถึงพวกแป้งขัดขาวทั้งหมด ที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในร่างกายของเราได้อย่างรวดเร็วด้วย เหตุผลที่น้ำตาลมันร้ายกว่าเกลือมาก ก็เพราะว่ามันโจมตีไตของเราพร้อมกันถึง สอง ทางเลยครับ ทางแรกก็คือ พอน้ำตาลในเลือดสูง เลือดของเราก็จะข้นหนืดเหมือนน้ำเชื่อมเลยครับทำให้หน่วยไตที่บอบบางของเราต้องทำงานหนักสุดๆ เพื่อกรองมัน ส่วนทางที่ สอง ก็คือ พอระดับอินซูลินสูงขึ้น มันจะไปสั่งให้ไตเก็บโซเดียมกับน้ำเอาไว้ ผลก็คือความดันโลหิตก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก มันเป็นการโจมตีแบบ สอง ด้านที่ทำร้ายไตของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ แต่เราสู้กลับได้นะครับ จุดเริ่มต้นที่ส่งพลังที่สุดเลยก็คือ การตัดเครื่องดื่มที่มีรสหวานทุกชนิดออกจากชีวิตไปเลย เพราะน้ำตาลในของเหลวเนี่ยมันดูดซึมเร็วมาก และโจมตีร่างกายอย่างรุนแรง จากนั้นก็ค่อยๆ ลดพวกอาหารที่เป็นแป้งขัดขาว แล้วก็หันไปหาอาหารจากธรรมชาติที่ไม่ผ่านการแปรรูปให้มากขึ้นครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักศัตรูตัวฉกาจทั้ง สี่ ตัวไปแล้ว ก็ถึงเวลาสรุปทุกอย่างให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนทำตามได้ง่าย ๆ เพื่อปกป้องไตของเรากันครับ นี่คือแผนพิทักษ์ไตฉบับสมบูรณ์เลยนะครับ ทบทวนกันอีกทีนะ หนึ่ง. ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหว ห้า นาทีในทุกชั่วโมง สอง. เก็บยาแก้ปวดไว้ใช้เมื่อจำเป็นจริง ๆ เท่านั้น สาม. เป็นนักสืบฉลากเพื่อหลีกเลี่ยงโซเดียมที่ซ่อนอยู่ และ สี่ ซึ่งสำคัญที่สุด คือการบอกลาเครื่องดื่มรสหวาน แล้วหันมาทานอาหารจากธรรมชาติให้มากขึ้นครับ และสุดท้ายนี้ครับอยากให้เราหมั่นสังเกตสัญญาณเตือนจากร่างกายอยู่เสมอ ถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นว่าปัสสาวะมีฟองเยอะผิดปกติเหมือนฟองเบียร์หรือมีอาการบวมที่เท้าที่ข้อเท้าโดยไม่รู้สาเหตุ อย่าลังเลที่จะไปพบแพทย์นะครับ เพราะนี่อาจจะเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือครั้งแรกจากไตของเราก็ได้ จำไว้นะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้ผลตรวจเลือดมันผิดปกติก่อน ถึงจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง การป้องกันที่ดีที่สุดมันเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เลย ด้วยการเลือกอาหารมื้อถัดไป หรือแค่การตัดสินใจลุกขึ้นจากเก้าอี้ การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆในทุกๆ วันนี่แหละครับ คือสิ่งที่จะกำหนดสุขภาพไตของเราในระยะยาว